อลิศรา ธนาประกิจ หรือครูพี่แนน เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด การศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์คอนแวนต์ มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกภาษาสเปน โทภาษาอังกฤษ ปริญญาโท บริหารธุรกิจการตลาดสาขาการตลาด จากศาสิน ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นโครงการร่วมระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับ University of Pennsylvania and Northwestern University ครูพี่แนนเริ่มสอนหนังสือตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย โดยเริ่มสอนตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ซึ่งในตอนแรกครูพี่แนนไม่ได้ตั้งใจจะเป็นครูแต่แรก แต่มีอาจารย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นความสามารถจึงส่งลูกของท่านมาเรียนกับครูพี่แนน และปรากฏว่าลูกของท่านสอบติดมหาวิทยาลัย และมีพัฒนาการทางภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น หลังจากนั้นครูพี่แนนจึงรักในการสอน อีกทั้งเป็นการได้ใช้ภาษาอังกฤษอีกด้วย และอีกเหตุผลที่สำคัญก็คือ ทำให้เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ต้องค้นคว้า และทำให้เราต้องพยายามก้าวหน้าไปกว่านักเรียน รวมทั้งทำให้เราไม่ลืมวิชาที่เรียนมาอีกด้วย เมื่อครูพี่แนนอายุ สิบเก้า ปี ก็เริ่มสอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ N-Concept แรกเริ่มมีนักเรียนเพียงแค่ เจ็ด คน แต่ด้วยความที่พี่แนนรัก และมีความสุขกับการที่ได้สอนนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ปรับทัศนคติใหม่เกี่ยวกับการเรียน ที่ไม่ใช่เพื่อนำไปสอบเพียงอย่างเดียว แต่พี่แนนได้สอนภาษาอังกฤษที่นักเรียนสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ รูปแบบการสอน N-Concept มีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของนักเรียน และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง โดย N-Concept จะเป็น e-studio ก็คือจะมีการจำลองการเรียนที่เสมือนกับเรียนในสตูดิโอรายการโทรทัศน์ ซึ่งนักเรียนก็จะมีความรู้สึกไม่เบื่อกับการเรียน โดยจะมีห้องสอนสดและถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม มีการใช้เพลงประกอบการเรียนภาษาอังกฤษตามหลัก Entertainment พบว่านักเรียนชื่นชอบแนวการเรียนแบบนี้ จึงแต่งเพลงโดยการผสมผสานคำศัพท์ บทสนทนา ไวยากรณ์ และรากศัพท์เป็นเพลงง่ายๆ โดยเรียกเพลงเหล่านี้ว่ามีเมโลดี้ มีการปรับปรุงห้องเรียนใหม่ ด้วยแนวคิดที่จะทำให้เกิดสาระและความบันเทิงอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน มีการพัฒนาระบบการบันทึกการเรียนการสอนด้วย ดี วี ดี พร้อมทั้งติดตั้งสมาร์ทบอร์ด หรือกระดานอัจฉริยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ เพราะสามารถนำไฟล์ดิจิทัลรูปแบบต่างๆ มาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนได้ ทำให้ปัจจุบัน โรงเรียนสอนภาษา N-Concept มีสาขาทั้งสิ้นรวม สามสิบสี่ สาขาในประเทศ ผลงาน สอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันโต้วาที ในระดับมหาวิทยาลัยทั่วภูมิภาคเอเชียที่ประเทศฟิลิปปินส์ ทำหน้าที่ล่ามภาษาสเปนและอังกฤษให้กับองค์การยูเนสโก รวมทั้งงานการประชุมและนิทรรศการระดับนานาชาติหลายครั้ง ซึ่งครูพี่แนนนั้นสามารถพูดได้ถึง หก ภาษา ก็คือไทย เยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน และอิตาลี ครูพี่แนนเป็นหนึ่งในติวเตอร์ของสถาบันการสอนภาษา N-Concept E-Academy ซึ่งสอนภาษาอังกฤษ โดยปัจจุบันมีทั้งสิ้น สามสิบสี่ สาขา สถาบันสอนภาษา N-Concept E-Academy ของครูพี่แนนนั้น ได้รับการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ให้รับรางวัลโรงเรียนที่มีระบบการประกันคุณภาพภายในอยู่ในระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สร้างเทคนิคการสอนที่เรียกว่า Me Melody ก็คือการแต่งเพลงที่มีการแทรกคำศัพท์หรือไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเข้าไปในเนื้อเพลง เพื่อให้จดจำได้ง่ายขึ้น
ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของครูพี่แนน
หนึ่ง ความยืดหยุ่นและการปรับตัว Flexibility and Adaptability ในปัจจุบัน สถาบันกวดวิชามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น สถาบันกวดวิชาแต่ละแห่งจึงต้องมีกลยุทธ์ในการดึงดูดนักเรียน ครูพี่แนนที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสอนภาษา N-Concept จึงได้พัฒนาเทคโนโลยีด้านการสื่อสารการเรียนการสอนผ่านระบบ เซล หรือ Student Extensive Learning Fitness เพื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษทุกด้าน เป็นการพลิกโฉมและปฏิวัติการเรียนภาษาอังกฤษนอกห้องเรียน ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่มความยืดหยุ่นในการศึกษา สามารถเลือกเวลาเรียนเองได้ การเปิดออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต จึงนับว่าเป็นการปรับตัวจากการเรียนการสอนแบบเดิมเข้าสู่ยุคไอทีนั่นเอง เป็นผู้มีความคิดริเริ่มและเป็นผู้นำ Initiative and Self-Direction ครูพี่แนนเป็นบุคคลที่มีความเป็นผู้นำสูง เป็นผู้อำนวยการ ผู้ร่วมก่อตั้ง และสร้างสรรค์หลักสูตรของ N-Concept เป็นผู้คิดค้นและริเริ่มเทคนิค Magical เทคนิคพิเศษของ N-Concept เพื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง Strategic Structure โครงสร้างเชิงกลยุทธ์ ทำให้รู้ส่วนประกอบต่างๆของประโยค ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ สอง Three Tactics ยุทธวิธีการพิชิตข้อสอบ คิดเชื่อมโยงหัวข้อไวยากรณ์อย่างเป็นระบบ สาม Me Melody เป็นบทเพลงเพื่อการเรียนรู้ศัพท์และไวยากรณ์ภาษาอังกฤษแนวใหม่ ซึ่งเป็นการฝังความจำลงในสมอง สามารถทำเพลงร้องได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ยังสร้างนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางการศึกษา คือได้จัดทำแอปพลิเคชันขึ้น โดยมีแอป Addict ช่วยแปลศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งบทความ แอป My Flashcard ช่วยอ่านออกเสียงบทความด้วยสำเนียงภาษาอังกฤษที่แตกต่างกัน แอปโค้ชฉัน หรือ My Coach ซึ่งออนไลน์ผู้เรียนกับผู้สอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรแกรมการวัดระดับความเก่งทางภาษาอังกฤษที่ช่วยให้ผู้เรียนรู้ระดับของตนเองเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มต่างๆ เป็นต้น ทักษะทางสังคมและการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม Social and Cross-Cultural Skills ภาษาเป็นเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า ภาษาเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนวัฒนธรรมและความคิดของมนุษย์ การสอนภาษาอังกฤษของครูพี่แนน จึงไม่ใช่แค่ความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของภาษาเท่านั้น แต่ยังต้องมีการแทรกความรู้ทั้งด้านวัฒนธรรม และความเข้าใจอันดีต่อค่านิยมในสังคมภาษานั้นๆด้วยเช่นกัน การเพิ่มผลผลิตและการรู้รับผิดชอบ Productivity and Accountability ครูพี่แนนกำหนดวางแผนเป้าหมายของตนได้อย่างชัดเจน โดยต้องการก่อตั้งสถาบันกวดวิชา ที่เป็นเหมือนชุมชนการเรียนรู้ ที่อบอวลไปด้วยมิตรภาพระหว่างเพื่อน พี่กับน้อง และให้นักเรียนที่มาเรียนเห็นว่า ภาษาอังกฤษเป็นกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้เทคโนโลยีที่ช่วยสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตัวเองตลอดเวลา ทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกไปกับการเรียน และเกิดประสิทธิผลได้จริง ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ Leadership and Responsibility ครูพี่แนนมีความเป็นผู้นำ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเป็นคนมีความมานะอดทน ในช่วงที่สอบเข้ามหาวิทยาลัย เป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มมีปัญหากัน ทำให้พี่แนนต้องเอาจริงเอาจังกับการสอบ ซึ่งในสมัยนั้นยังมีการสอบเทียบอยู่ จึงตั้งใจที่จะทำให้อะไรอะไรดีขึ้น ด้วยการเอนทรานซ์ติดเพื่อทำให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจ นอกจากนี้แล้วยังมองโลกด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ทำให้พี่แนนเติบโตเข้มแข็ง และกล้าท้าทายอุปสรรคในชีวิต รวมทั้งมีการเอาใจใส่กับเด็กทุกๆคน ให้มีความเชื่อมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพทางภาษาอังกฤษของตนเอง ให้เชื่อในความเป็นตัวของตัวเอง เชื่อในสิ่งที่เราเลือก และครูพี่แนนยังได้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต ข้อคิด และแนะนำเทคนิคในการเรียนต่างๆให้กับนักเรียนอีกด้วย